สู่ Ante โกยามตีหนึ่ง The Force โค้ดใหม่อะไรใหม่ คุณลักกี้ไม่มานะ ยังไม่รู้นะว่าโค้ดคืออะไร เดี๋ยวไปหาดูก่อน โอเค ผมรู้โค้ดแล้ว โค้ดคือ F พิมพ์ไหนดีกว่า F O R G แล้วก็เครื่องหมายตกใจ ไม่ใช่เครื่องหมายอะ อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ อันนี้ อยู่ไหนวะ นี่ นี่นี่ใช่ ได้มาสิบสปินเลยนะ ดูสิ ขนาดสิบสปินแล้วจะได้ไหม ไม่ได้ก็ อะไรก็ได้อะ อะไรอะ นางฟ้า อยากได้นางฟ้าไม่ก็ปีศาจเอามาเถอะ อ่า ถ้ามันไม่ได้ก็กลับไปใช้มินูทอร์ คนไม่เอา เอามาทำไม ไม่เอา เงา ไม่เอา ไม่อยากได้ คน ห้าสปิน มินูทอร์ สองอัน รีโล ซอมบี้ แล้วก็ เงา ขอดู skill เงาก่อน ความโจมตี เงามันก็ดีอยู่นะ ไม่ได้ทองไม่ได้ดีอ่ะ อุ้ย เอานี้ดีกว่า อยากได้คนตัวต่ำเหมือนเดิม เอลฟ์ไม่ต้องการ มันใช่เอลฟ์ปะ เอลฟ์สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ใช้อันนี้ นี่ เลเวลหกสิบเจ็ด แต่เนี่ยเมื่อไหร่ กี่ปีถึงเราจะได้ไอ้น้ำยา เอ้ยไม่ใช่ดิ นางฟ้า เนี่ยคนอื่นเขาได้แล้วเนี่ย เนี่ย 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 ยังไม่ได้ ขออ่าน skill กัน ตัวนี้เคยใช้อยู่ บวกพลังชีวิตสูงสุด และบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ความสูง บวก สิบเปอร์เซ็นต์ การโกง การ เออ แป๊บนึงนะ การโจมตีทางกายภาพ มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเผาศัตรูและสร้างความเสียหายของอาวุธ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาที เป็นเวลา สามนาที หรือ สามวินาทีดิ เคยใช้อยู่ มันมีไบโอมใหม่ไหม อัปเดตมากี่รอบแล้ว ไม่มี ขุดแร่นิดหน่อย ไม่รู้อ่ะ มันทุกอัปเดตมันมาแค่หนึ่งโค้ดอ่ะ อยากได้สักสองโค้ด ถ้ามันมาสองโค้ดจะดีมาก ในทางกายเลยนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็โอกาสเกิดเยอะอยู่ แต่ไม่เกิด ขุด ขุดลงไปขุดข้างล่างดิ ข้างล่าง อันนี้ขุดได้ไหมเนี่ย อุ๊ย ขุดได้ เอา เอฟ เค ดิ มันไม่ได้นานหรอก มันขุดไม่กี่นาทีมันก็เสร็จแล้วอะ แต่ของก็ไม่ได้ดี ไม่ได้ดีมาก ไม่มีอะไรเลย ก็มีแค่แร่ม่วงที่ดี ได้อะไรมั่งเนี่ย ไม่รู้ ลงไปข้างล่าง คือตัวแบบตัวอะไรข้างล่างผมก็ยังไม่ได้นะ ยังสู้ไม่ได้ หินอันนี้ก็ยังขุดไม่ได้ แต่หินอันนั้นอะ หินอันนี้ขุดได้แล้ว อุ้ย ทำไมเขาไม่เอาวะ คือผมจะทำให้ทั้งเกาะผมอะมันเป็นสีทอง สีเหลือง สีส้มดิ เออ ถ้าผมจะเก็บไอ้แร่เนี้ยส่วนผสมเลยเยอะๆ คือถ้าผมจะขุดอันเนี้ยผมต้องใช้พลั่ว เนี่ยมันต้องใช้พลั่วสีน้ำเงินอะ แต่ถือ ถือนี่เราข้ามมาไกลแล้วนะ อุ๊ย อ๋อ quest quest ได้จาก quest ว่าอยู่เงินมาจากไหน เอ๊ะ มาขุดตรงนี้ไม่ค่อยมีใครมาขวาง ขอโทษครับพี่ ตะกี้ผมล่อ มอนมอนอะไปไปตีผู้เล่น เหมือนเขา เอ เอฟ เค อยู่มั้ง เรียบร้อย F เอ เอฟ เค ผิดที่ เหมือนล่าสุด ล่าสุด The Force มีเซิร์ฟวีแล้วปะ เซิร์ฟวีผมไม่รู้ว่ามีไว้ทำไม เล่นเซิร์ฟรวมไปอะไร ดีสุด เซิร์ฟวีหนึ่งร้อย Robux เสียทำไม แบบมันก็แค่แบบการให้ผู้เล่นคนอื่นมาแบบแย่งของไม่ได้ แต่เล่นแล้วแบบเหงาเว้ย เล่นแบบเนี้ยสนุกกว่า ลงมาในเนี้ยมีคนช่วย เล่นเซิร์ฟวีไม่มีคนช่วยเว้ยทุกคน แป๊บหนึ่งนะ <coughs> คือผมจะออกไปขึ้น คือผมจะขึ้นไปขุดข้างบนไง ขุดข้างล่างก็ได้ ตอนนี้เรามีแร่นี้ สิบสี่อัน ผมต้องการสักยี่สิบแปด <coughs> ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยพอดี ทำไมมันขุดได้แต่เนี่ย เนี่ยสีฟ้าๆเนี่ยมันมิ้นเนี่ย ถ้าไม่มีจะทำได้ไหม มาลองดู มีตัวคูณเพิ่ม ใส่มันลดน่ะ แต่เปอร์เซ็นต์มันเพิ่ม ใส่อันไหนดี สงสัยต้องไปขุดเพิ่ม <coughs> อ่ะ เจอแล้ว นี่คือสาเหตุที่เราต้องซื้อเซิร์ฟวีนะ แม่งคนชอบเก่าแบบ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเล่น คือตะกี้แหละไอ้ไอ้ตะกี้แหละ อืม ตะกี้มันแต่มันไปมันไปแล้ว คน เอ เอฟ เค ไปแล้วไปแล้ว เป๋าเต็ม รู้ แต่มึงบังคับอะไร อืม แล้วก็ขึ้น อะไร มา เออ แล้วก็มีหินมาขวาง มา เชิญ มึงเชิญฆ่ากูเลย ไม่กี่ทีก็ตายแล้วเนี่ย สี่ทีมั้ง ห้าทีดิ นั่น ครั้งนี้แตกแล้ว บาย แบบนี้พอได้ปะ ได้ ได้อยู่ ลองลอง เขาเรียกว่าเสี่ยง การ การเสี่ยง มันกดมัน เฮ้ย ช้าๆแบบนี้ ช้าๆแบบนี้ใช่หรือเปล่า อาจจะใช่นะ มันช้า
ซ้ายล่างอะซ้ายล่าง ซ้ายล่างสอง
อืม แป๊บหนึ่ง อืม กำลังนั่งฟังไลฟ์สดเพลินๆ ลืมปิด เฮ้ย เฮ้ย นั่นแหละ ครบเซต เอาไป เออ แบท แบทหนึ่งไม่เป็นไร <coughs> ครบเซตทั้งตัวสีทอง แปดสิบ แต่ชุดเกราะเดิมเท่าไหร่ อุ้ย ข้ามมาโคตรไกล เรียบร้อยครับ ทองทั้งตัว <coughs> สำหรับคลิปนี้น่าจะมีแค่นี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย